เลิศมากเลย ยำทะเลรวม สีสันนะ
ได้ครับ ได้ครับ
ชื่อร้านชื่อหยังครับเนี่ย
รันเดยำครับ มีละตำครับ
ยำ VIP เด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งพุ้น สั่งตำหยังก็คือตำเหลาเนาะ ตำเหลาทะเลเดือดเด้อพี่น้อง สิพาพี่น้องมาซิม แซ่บแท้เด้อร้านนี้ แต่ว่าข้อยก็บ่เคยกินดอกหว่า มีคนการันตีมา <laughs> ลูกค้าเพิ่นอันการันตีมา ข้อยก็เลยมาลองชิมเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งแหน่เมนูเยอะแยะ กินไปจะฮอดสิ้นพุทธศักราช 2570 พุ้นก็บ่เบิดเด้นี่ เจ้าก็เบิ่ง <laughs> พี่น้อง ให้เบิ่ง ครกละจักบาท อันพ่อค้า
ครกละ 99 บาทครับ
ครกละ 99 บาท ราคาถูกเถอะเด้อพี่น้อง ครกละ 99 บาท กุ้งสด หอยสด อีหยังที่เป็นทะเลน่ะ เพิ่นขนมาเบิดทะเลพุ้นเด้นี่ คุณเบิ่งแหน่ ขนลงว่าซั่น เกินคุ้ม แต่แซ่บหายทีเดียว ขายดีแท้เด้อร้านเพิ่นน่ะพี่น้องเอ้ย หนูหนุ่มก็เลยมาลองชิมเบิ่งเนาะ แวะมาชิมได้เนาะ อยู่อันนี้คือถนนอีหยังฮึ ถนนกลางบ้านสร้างแป้นพี่น้อง ถ้าออกมาจากสี่แยกดอนเขื่อนก็จะอยู่ซ้ายมือ ตรงมาเรื่อยๆ สีสันน่ากินมาก คันมีข้าวปุ้นสะใส่ก็สิแซ่บเนาะ มีข้าวปุ้นบ่
มีครับ
ยาย ข้าวปุ้นสะใส่บ่
ใส่ค่ะ ก็ใส่
พี่น้อง ยกมาเสิร์ฟแล้ว ให้เบิ่ง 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 แบตก็ยันคอยแบตเบิด แซ่บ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 พี่น้อง เป็นแต่แซ่บหายแซ่บขาด
โพดนั่นล่ะลูก
ตำทะเล โอ้ย ตำเหลาทะเลเดือดนี่เนี่ย แซ่บเด้อ 99 บาท เกินคุ้ม เดี๋ยวสิลองชิมให้พี่น้องเบิ่ง ให้ชิม ชิม แซ่บเลยพี่น้อง
ใส่ช้อน ใส่ช้อน
เบิ่งข่อยหย่ำเนี่ย เฮ้ย แซ่บครับพี่น้อง เบิ่ง พี่น้อง แซ่บหลาย แซ่บหลาย หนูหนุ่มรับประกันเลยว่าแซ่บอีหลีพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งเขา บักพริกสิกระเด็นเข้าตาเขาอยู่นี่ แซ่บ แซ่บหลายพี่น้อง กุ้งก็สดเด้อพี่น้อง สดเด้กุ้งทะเลนี่ไปสอนมา สอนมาสดๆเลย สุดยอด แซ่บอีหลีพี่น้อง เหลาทะเลนะเนี่ยแค่99 บาทราคาไม่แพง มาชิมได้เด้อ
มันคือขี่ไป
พี่น้อง ขอบคุณที่เข้ามารับชมเด้อ กันนะ พี่น้องแซ่บหลาย
แบบแสงเลยดิ
แซ่บแซ่บ เบิ่งมีหอดคนมาหยาดกินพี่น้องเอ้ย มีหอดคนมาหยาดกินก็ยังว่าซื้อมากินผู้เดียวเส้นแหลนบ่ได้เชิญก็มากินนำเฮา
คนละครึ่งนะคะ บัตรคนละครึ่ง ไปสู่เจ้าบ่ได้ดอกประเภท
มาเด้อพี่น้อง มากินน้ำหนูหนุ่มหน้าโนน สั่ง2 จานเลย ทั้งยำทะเลแล้วก็เหลากับเหลาทะเล แซ่บ <coughs> อาจจะมีมือวิญญาณแหน่จังหน่อยเด้อพี่น้อง อาจจะมีวิญญาณเข้ามาในกล้อง
ระวัง FC เบิ่งนะ
<laughs> ไม่สนเอ้า ทำไม ก็เป็นช่วงก็แวะกินทำไม เนาะอร่อยมาก สองจานไปด้วยพี่น้อง จานพี่น้องเบิ่งพี่น้อง มาอันนี้ยำ
อืม ถือโทรศัพท์
อันนี้ก็เกาเหลาตำเกาเหลาพี่น้อง เขาเอิ้นว่ากินเดี๋ยวพี่น้องเขาเอิ้นว่าสแต็ก เขาเอิ้นว่าแดก แซ่บอีหลี
ขายดีดี
เฮ็ดจังได๋มันแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ มีโอกาสเดี๋ยวหนูหนุ่มสิพา พี่น้องมาซิมเบิ่งร้านนี้พี่น้องแซ่บอีหลี ในอำเภอสว่างคอยเพิ่งพ้อร้านเด็ดนี่แหละ อร่อยมาก เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ จังพ้อกันคลิปหน้าเด้อ ไปกินก่อนพี่น้องแซ่บ ทั้งเผ็ด ขอบคุณหลายๆพี่น้อง